ที่จังหวัดพังงาครับเริ่มแล้วงานเทศกาลลอยกระทง คนแห่ถ่ายรูปเช็คอินซุ้มไฟแสงสีในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ครับ ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ตำบลท้ายช้างอำเภอเมืองพังงา เทศบาลเมืองพังงาจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ครับ ภายในงานมีการแสดงของศิลปินบนเวทีทุกคืน และในคืนวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มีการจัดประกวดธิดานพมาศและนางนพมาศและการร่วมลอยกระทงในคืนสุดท้าย ภายในบึงน้ำในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ พร้อมด้วยการแสดงของนักเรียนในเขตเทศบาลเมืองพังงา และในงานมีการจัดขายสินค้าทั้งของกินของใช้และจำหน่ายไม้ดอกไม้ผลจำนวนมาก มีการจัดสวนสนุกสำหรับเด็กๆด้วยครับ ขณะที่ในปีนี้ทางผู้จัดงานและเทศบาลเมืองพังงาได้มีจัดได้จัดให้มีไฮไลท์ของงาน โดยการติดตั้งซุ้มไฟแสงสีเสียงในรูปแบบต่างๆอย่างสวยงาม ทำให้ชาวบ้านที่รู้กันแห่พาครอบครัวมาชมพร้อมกับถ่ายรูปเช็คอินกับไฟแสงสี ซึ่งทุกคนบอกว่าสวยงาม เป็นครั้งแรกที่มีการติดตั้งไฟแสงสีเสียงให้เป็นจุดเช็คอินในงานประเพณีลอยกระทงของเทศบาลเมืองพังงาครับ ขณะที่จุดลอยกระทงนั้นทางเทศบาลได้จัดให้ลอยในบึงน้ำแบบปิด เสร็จงานก็จะมีเจ้าหน้าที่ลงเก็บไม่ให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม พร้อมกับประกาศให้งดกระทงที่ทำจากโฟมและพลาสติก